สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ครูจะมาเฉลยกิจกรรมหาจุด เอช เค ให้นักเรียนอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อจะได้มีความแม่นยำมากขึ้นในการหาจุด เอช เค แบบจัดรูปนะคะ ดูข้อแรกเลยข้อหนึ่ง เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับ x กำลังสองบวก หก เอ็กซ์ ลบสามนะคะอ่าจากโจทย์ของเราจากที่เราเรียนไปนะคะ เราก็จะใช้หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะคะ เดี๋ยวครูเขียนสูตรตรงนี้เพิ่มไว้ให้ อาจจะได้ชัดเจนอีก มันจะมีหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองก็จะกลายเป็นหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะคะ หรืออีกตัวหนึ่งก็คือหน้าลบหลัง ทั้งหมดกำลังสองกระจายได้เป็นหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลัง แล้วบวกด้วยหลังกำลังสองแบบนี้นะคะอ่ะทีนี้ข้อนี้เนี่ยเราจะต้องเลือกใช้สูตรที่เป็นค่าบวกแน่นอนนะคะ วิธีการก็คือเราจะใช้สองพจน์หน้าเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเราได้แล้วว่าหน้าของเราคือ x ทีนี้เรามาดูหน้ากำลังสองบวกสองหน้าคือ x หลังเราก็ต้องไปหาว่าหลังจะเป็นตัวอะไร อันนี้สองกับ x คูณกันได้ สอง เอ็กซ์ นะคะ หลังจะเป็นอะไรเมื่อคูณกันแล้วต้องได้ หก เอ็กซ์ นะคะ เพราะฉะนั้นหลังของเราต้องกลายเป็นสามจากนั้นเราก็จะกระจายตามพจน์นี้เลยนักเรียนนี่พจน์นี้นะคะ เพื่อให้ได้เป็นกำลังสองสมบูรณ์เหมือนกัน หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังแล้วไปบวกด้วยหลังคือสามกำลังสองใส่วงเล็บไปก่อนค่ะ เซตนี้คือเซตของกำลังสองสมบูรณ์ เราบวกเข้าด้วยอะไร เราต้องลบออกด้วยสิ่งนั้นนะคะ จะเห็นว่า x กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ คูณกับสามตัวเนี้ย มันก็คือ x กำลังสองบวก หก เอ็กซ์ นั่นเอง นี่ค่ะ ตัวนี้มันคือตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นไอ้สามกำลังสองตัวเนี้ย มันคือสิ่งที่เกินเข้ามา เพราะฉะนั้นเราต้องลบมันออกไป บวกอะไรเข้ามาลบออกด้วยสิ่งนั้นนะคะ ส่วนสามตัวนี้มันคือสิ่งที่โจทย์ให้มาเราก็ต้องเอามาเขียนเหมือนเดิม ไม่งั้นรูปประโยคเราหายไปก็คือโจทย์เราจะผิด ต่อไปนะคะ เซตนี้ที่เรายืดเป็นกำลังสองสมบูรณ์เราก็จะยุบให้เหลือหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองก็จะกลายเป็น x บวกด้วยสามทั้งหมดกำลังสองลบสามกำลังสองก็คือลบเก้าลบด้วยสามเพราะฉะนั้นจะได้เป็น x บวกสามทั้งหมดกำลังสองลบด้วยสิบสองเราจะได้จุด เอช เค ของเราออกมานะคะ ทีนี้เวลาเทียบจุดนักเรียนจะหาจุด เอช เค นะคะ ครูแนะนำให้นักเรียนเขียนไว้ก่อนว่าจากโจทย์เนี่ยเวลาเราทำนะคะ เราเปรียบเทียบ เอฟ เอ็กซ์ สมการตั้งต้น เอฟ เอ็กซ์ ของเราก็คือ a คูณกับ x ลบ h กำลังสองบวก k แต่ในเวลาที่ทำการบ้านส่งครูไม่ต้องเขียนตรงนี้มานะคะ คือเขาจะไม่นิยมเขียน แต่อันนี้จะเขียนให้นักเรียนเพื่อดูเฉยๆว่า เวลาเราจะหาค่า h k มาตอบ เราจะเอาตัวไหนมาตอบ ตัวนี้นะคะนักเรียนคือค่า h เพราะฉะนั้น สาม คือ h แต่หน้า h ต้องเป็นเครื่องหมายลบ เพราะฉะนั้น h ของเราตัวนี้ได้ลบสาม ต่อไป k ค่ะ k คือตัวนี้ ก็คือลบสิบสองนั่นเอง ทีนี้หน้า k ต้องเป็นเครื่องหมายบวก แต่ สิบสอง เขาเป็นเครื่องหมายลบ ลบลบเจอกันจะกลายเป็นเครื่องหมายบวก เพราะฉะนั้นตอบลบสามกับลบสิบสอง ก็คือค่า h k นะคะ อ่ะ คัดลอกไว้ดีกว่านะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอมาไว้ตรงนี้ อ่ะ นะคะ ใส่ C ไว้ด้วย จะได้รู้ว่าอันนี้เป็นสูตรที่เราเอามาใช้นะคะ แล้วก็ อ่ะ เดี๋ยวลบก่อน อ่ะ ดูข้อสองต่อเลยนะคะ ข้อสองเนี่ย เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับ x กำลังสองบวก สามสิบสอง x บวก สองร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ อ่า เราก็จะทำเหมือนเดิม ซึ่งเรารู้แล้วแหละว่าหน้าของเราคือ x แน่นอนนะคะ ตัวหน้าเนี่ย หน้าเท่ากับ x นะคะ ก็ถือเราจะใช้สองพจน์แรกเหมือนเดิมนะคะ ในการจัดรูป x หน้าก็คือ x นะคะ ก็จะได้เป็นหน้ากำลังสองบวกสอง หน้าคือ x หลังคืออะไรนะคะ เราก็ต้องมาหาว่าหลังของเราเนี่ยจะคืออะไร สองคูณอะไรได้ สามสิบสอง นะคะ ก็คือ สองคูณสิบหก นั่นเองได้ สามสิบสอง บวกด้วย สิบหก กำลังสอง หน้ากำลังสองบวกสอง หน้าหลัง แล้วไปบวกด้วยหลังกำลังสองนะคะ บวกเข้าด้วยอะไร นักเรียนต้องลบออกด้วยสิ่งนั้นนะคะ และเอาสิ่งที่โจทย์ให้มาเขียนให้หมด สองร้อยสี่สิบเจ็ด ใส่วงเล็บไว้ค่ะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าตรงไหนเป็นรูปกำลังสองสมบูรณ์ที่เราจัดไว้ ตรงนี้นะคะ จะสังเกตเป็นตรงนี้ อ่ะ ต่อไปครูก็จะรวบ ก็จะเหลือ x บวก สิบหก คิดว่าเขียนผิด อ่ะ โอเค อันนี้เป็นหลังนะคะ อ่ะ ลบด้วย สิบหก ยกกำลังสอง ขอกดเครื่องคิดเลขหน่อยนะคะ เพื่อความแม่นยำนะนักเรียน สองห้าหก นะคะ อ่ะ ได้ สองห้าหก บวก สองร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ ก็บวกลบกันออกมา โอ้ย ครูไม่สามารถ ไม่สามารถนะคะ อ่ะ โอเค ก็จะได้ เก้า นะคะ x บวก สิบหก กำลังสอง ลบ เก้า จะกดเครื่องคิดเลขซะหน่อย อ่ะ สี่เจ็ด โอเค ไม่น่าจะผิดนะคะ กลัวผิดมากเลย เพราะว่านั่งทำคลิปตอนกลางคืน อ่ะ ต่อไปนักเรียนทีนี้ เวลาเราจะหา เอช เค ถ้านักเรียนแม่นในรูปนี้แล้ว ก็สามารถตอบได้เลยนะคะ ถ้าไม่แม่นก็เขียนไว้นะคะ ก็มาเขียนเทียบเทียบไว้ว่าเราต้องการ เอ่อ อยู่ในรูป เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับ a คูณ x ลบ h กำลังสองบวก k เพราะฉะนั้น เอ่อ h ของเราคือตัวนี้ สิบหก นะคะ แต่ว่าเครื่องหมายมันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเครื่องหมาย h ต้องเปลี่ยนกลายเป็นลบ สิบหก อ่ะ ก็เป็นจากบวกเป็นลบนะคะ k k ต้องเป็นเครื่องหมายบวก หน้า k ต้องเป็นบวก เพราะฉะนั้น เก้า เป็นลบก็ต้องใส่ลบ เก้า แบบนี้นะคะ อ่ะ ดูข้อสามต่อเลยนะคะ ข้อสาม เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับ x กำลังสองลบ หก x บวกหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เหมือนเดิมนักเรียน หน้าของเราคือ x นะคะ แล้วหลัง อ่ะ เรามาหาว่าหลังคืออะไร เราจะใช้สองพจน์แรกเหมือนเดิมนะคะ ในการจัดรูปหน้ากำลังสองลบสองคูณหน้าคือ x หลัง สองคูณอะไรได้หกนะคะ ก็คือสามนั่นเอง เพราะฉะนั้นหลังคือสาม หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลัง แล้วก็ต้องไปบวกหลังกำลังสอง ซึ่งหลังก็คือสามนะคะ บวกเข้าด้วยอะไร เราบวกเข้าด้วยตัวนี้ เราก็ลบออกด้วยตัวนี้นะคะ แล้วบวกหนึ่งก็คือสิ่งที่โจทย์ให้มา ก็จะได้ อันนี้ครูจะรวบเลยนะคะ เป็น x ลบสามทั้งหมดกำลังสอง ก็คือกลายเป็นหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสอง ลบด้วยเก้าบวกด้วยหนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็น x ลบสามทั้งหมดกำลังสองลบแปดนะคะ เวลาจะตอบ เอช เค อ่า ถ้าไม่แน่ใจเขียนอันนี้ไว้นะคะ เราต้องการจัดให้อยู่ในรูป ax ลบ h กำลังสองบวก k เราต้องการรูปนี้นะคะ เพราะฉะนั้น k ของ เอ้ย h ของเราคือสาม อ่า ซึ่งเครื่องหมายหน้า h ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้น สาม ต่อไป k k ของเราเครื่องหมายหน้า k ต้องเป็นบวก ซึ่งแปดของเราเป็นลบนะคะ เพราะฉะนั้นต้องตอบลบแปดค่ะ อันนี้คือจุดยอด เอช เค อ่ะ ต่อไปข้อสี่เลยค่ะ เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับ x กำลังสองลบ สิบแปด x บวก เจ็ดสิบสอง นะคะ เอ่อ หน้าคือ x แน่นอน ทีนี้มาดูว่าหลังคืออะไรนะคะ หน้ากำลังสองลบสอง หน้าคือ x หลังคืออะไรล่ะ สองคูณอะไรได้ สิบแปด นะคะ ก็คือ สองคูณเก้า นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราต้องบวกด้วยหลังกำลังสอง อันนี้คือเซตของกำลังสองสมบูรณ์นะคะ นี่จะเห็นว่าที่ครูทำปีกกาเหมือนกัน ก็คือเป็นเซตที่เรากระจายนะคะ จากนั้นใส่วงเล็บไว้ค่ะ อีกตรงนี้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ เราบวกเข้าด้วยเก้ากำลังสอง เราก็ต้องลบออก เขียนผิดโทษทีนักเรียน อ่ะ บวกเข้าก็ลบออกไปนะคะ แล้วบวก เจ็ดสิบสอง ก็คือสิ่งที่โจทย์เขาให้มา อ่ะ จากนั้นตรงนี้ค่ะ เรารวบเลยจะเหลือแค่หน้าบวก เอ้ย ลบสิคะ ลบต้องลบนะนักเรียน อันนี้สูตรลบนะคะ เห็นไหมคะ สองข้อนี้จะเป็นสูตรลบ เพราะฉะนั้นต้องเป็นลบนะคะ เป็น x ลบเก้ากำลังสองลบเก้ากำลังสอง แปดสิบเอ็ด บวก เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง เหลือบวก แปด ก็คือ แปดสิบ แปดสิบเอ็ด อ่ะ ได้ เก้า นะคะ เพราะฉะนั้นกลายเป็น x ลบเก้ากำลังสองลบ ครูคิดเลขผิดถูกไหมเนี่ย อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เอช เค ครูขอตอบเลยละกันนะคะ h คือตรงนี้นะคะ h ก็คือ เก้า นะคะ แล้วเครื่องหมายหน้า h เป็นลบถูกต้องแล้ว เพราะฉะนั้น h ตอบ เก้า k เครื่องหมายหน้า k ต้องเป็นบวกนะคะ เครื่องหมายหน้า k ตรงนี้ต้องเป็นบวก และซึ่ง เก้า ตัวนี้เป็นลบ เพราะฉะนั้นต้องใส่ลบ เก้า นะคะ อ่ะ โอเคนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายนักเรียน เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับ x กำลังสองบวก ยี่สิบสี่ x บวก สองร้อยห้าสิบหก นะคะ ข้อนี้เลขมากแค่นั้นเองนะคะ อ่ะ เรามาลองดูนะคะ หน้ากำลังสองทำเหมือนเดิม หน้ากำลังสอง เพราะฉะนั้นหน้าของเราก็คือ x แน่นอนนะคะ แล้วตรงนี้เป็นบวก ให้สังเกตเลย เครื่องหมายตรงนี้เป็นบวก เพราะฉะนั้นเราใช้สูตรบวกแน่นอน ไม่มีลบเลยค่ะอันนี้ เราจะใช้สองพจน์นี้นะคะ ในการหา ในการจัด อ่ะ ต่อไป สอง หน้าคือ x หลัง สอง คูณอะไรได้ ยี่สิบสี่ นะคะ ก็คือ สอง คูณกับ สิบสอง นั่นเอง แล้วบวกด้วย สิบสอง กำลังสองค่ะ บวกเข้าด้วยอะไร ลบออกด้วยตัวนั้นนะคะ แล้วก็บวกด้วย สองร้อยห้าสิบหก ค่ะ อ่ะ จากนั้นครูจะยุบพจน์นี้นะคะ จากหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง มันก็จะเหลือแค่หน้าบวกหลัง หลังก็คือ สิบสอง แล้วทั้งหมดยกกำลังสอง ลบด้วย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บวก สองร้อยห้าสิบหก ค่ะ ใช้เครื่องคิดเลขหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือ เอ่อ หนึ่งร้อยสิบสอง นะคะ เราก็เท่ากับ x บวก สิบสอง ทั้งหมดยกกำลังสองลบ อ่ะ ต้องเป็นบวกนะคะ อ่ะ โอเค อันนี้บวกมันมากกว่านะคะ ต่อไปนักเรียน ทีนี้มาค่ะ เฮช เค ของเรา h คือตัวนี้แน่นอน แต่เครื่องหมายหน้า h ต้องติดลบนะคะ เพราะฉะนั้น h ของเราต้องได้ลบ สิบสอง k เครื่องหมายหน้า k ต้องเป็นบวกนะคะ เครื่องหมายหน้า k ต้องเป็นบวก ไม่รู้จำได้ไหมเนาะ อ่ะ ก็จะได้ หนึ่งร้อยสิบสอง ก็จะเป็นคำตอบ เฮช เค ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการหาจุดยอด เฮช เค นะคะ ทีนี้ถ้าย้อนกลับไปนักเรียนเพิ่มเติมนะคะ ถ้าย้อนกลับไปเนี่ย ฟังก์ชันในข้อหนึ่งของเราเนี่ย fx เท่ากับ x กำลังสองบวก หก x ลบสาม นะคะ เราได้แล้วแหละว่าจุดยอดคือลบสามกับลบสิบสอง ทีนี้วิธีการมองว่ากราฟจะเป็นยังไง จะคว่ำหรือจะหงายนะคะ ให้ดูจากสัมประสิทธิ์หน้า x นี่ให้ดูจากสัมประสิทธิ์หน้า x เห็นไหมคะว่าสัมประสิทธิ์หน้า x เนี่ยไม่ได้ติดลบ ไม่ได้มีเครื่องหมายลบอยู่หน้า x นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าอย่างข้อแรกเนี่ยเราจะได้เลยว่าเป็นพาราโบลาหงายค่ะ เพราะฉะนั้นไอ้จุดลบสามกับลบสิบสองเนี่ยก็คือจุดที่อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ก็คือจุดต่ำสุดนะคะ อ่ะ มาดูข้อสองบ้าง ข้อสองเนี่ย ก็จะเห็นว่าข้อสองเรานักเรียน อุ้ย ก็จะเห็นว่าข้อสองของเราอะค่ะ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง อ่ะ ก็ไม่ได้มีนักเรียน ไม่ได้มีเครื่องหมายลบ นั่นเท่ากับว่ากราฟจะหงายค่ะ จะเป็นแก้วน้ำที่เปิดออก ก็คือเป็นกราฟหงายนะคะ ถ้าไม่ติดลบจะเป็นกราฟหงาย ถ้าเป็นกราฟหงายก็คือจะมีจุดต่ำสุด จุดต่ำสุดอยู่ที่จุดอะไรก็จุด เฮช เค ที่เราหาไปก็คือลบสิบหกกับลบเก้า อันนี้เป็นวิธีการวิเคราะห์กราฟไปด้วยนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ข้อสาม x กำลังสองก็เป็นกราฟหงาย แบบนี้ได้เลยนะคะ จุดที่เราหาได้ตรงนี้ก็คือจุดต่ำสุดของเขานั่นเองนะคะ ข้อสี่ หน้า x ก็เป็นค่าบวก เพราะฉะนั้นก็เป็นกราฟหงายเหมือนกันค่ะ ข้อห้า ก็ยังเป็นกราฟหงายแบบนี้นะคะ อ่ะ โอเค ทีนี้ต่อมานะคะ การหาจุด เฮช เค โดยใช้สูตรนะคะ นักเรียน ครูได้พูดไปแล้วตั้งแต่ต้นคาบแล้วนะคะ ว่ามันจะมีสองแบบก็คือการจัดรูปแล้วก็การหาจุด เฮช เค เนื่องจากเราต้องมีสูตรอยู่แล้วนะคะ นักเรียน เพราะว่าถ้าเราไม่มีสูตรเนี่ย โจทย์บางข้อมันก็จัดรูปเป็นกำลังสองสมบูรณ์ไม่ได้นะคะ มันอาจจะไม่มีพจน์นี้ก็ได้ เราก็ไม่สามารถจัดได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องใช้สูตรเข้ามาช่วย ทีนี้วิธีการใช้สูตรก็คือนักเรียนต้องแยกให้ออกว่าจากฟังก์ชันอย่างเงี้ย เราต้องแยกให้ออกว่าค่า a คืออะไร ค่า b คืออะไร แล้วก็ค่า c คืออะไรนะคะ อันนี้ก็ได้สอนไปแล้วเหมือนกันว่า a คืออะไรนะคะ วิธีการก็คือดูจากรูปทั่วไปของเรา รูปทั่วไปของเราคือ เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c แบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่า a ของเราเนี่ยครูจะใส่สีเหลืองไว้ อันนี้คือค่า a ต่อไปค่ะ ค่า b ครูก็จะใส่สีฟ้าไว้ ค่า c นี่นะคะ ที่ครูใส่สีเขียว เพราะฉะนั้น a b c นะคะ วิธีการก็คือ อ่ะ ดูก่อนว่าค่า a คืออะไร ข้อนี้ค่า a ก็คือ หนึ่ง ค่ะ สัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้า x นะคะ เห็นไหมว่าคือ หนึ่ง ไม่ได้มีนะคะ เราจะไม่เขียนก็คือ หนึ่ง ต่อไปค่า b ค่ะ b ก็คือ ยี่สิบสี่ c สองร้อยห้าสิบหก มันคือโจทย์ข้อนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าเวลาเราใช้สูตรแล้วเนี่ย เอช เค จะออกมาเท่ากับลบสิบสองกับหนึ่งร้อยสิบสองหรือเปล่านะคะ อ่ะ ทีนี้มาหา h ก่อนเลย ขั้นตอนแรกนะคะ หาค่า h ก่อน h สูตรก็คือลบ b ส่วนด้วย สอง เอ นะคะ ลบ b ลบ b ของเราก็คือตัวนี้ไง b คือ ยี่สิบสี่ ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องได้ลบ ยี่สิบสี่ สอง เอ ก็คือ สอง คูณกับ หนึ่ง เพราะฉะนั้นจะได้ลบ ยี่สิบสี่ ส่วน สอง หรือเท่ากับลบ สิบสอง ได้แล้วนะคะ ค่า h ออกมาลบ สิบสอง แอบไปดูใช่ไหม ค่า h ลบ สิบสอง นี่ตรงนะคะ อ่ะ ต่อมาดูค่า k บ้างนักเรียน มาดูค่า k นะคะ สูตรการหา k คือ สี่ เอ ซี ลบ b กำลังสอง ส่วนด้วย สี่ เอ นะคะ สี่ a คือ หนึ่ง ค่ะ c คือ สองร้อยห้าสิบหก ลบ b กำลังสอง ก็คือลบ ยี่สิบสี่ กำลังสอง ส่วนด้วย โอ้ย ส่วนด้วย สี่ คูณกับ หนึ่ง ค่ะ สี่ คูณกับ a อ่ะ ขอใช้เครื่องคิดเลขเลยแล้วกันนะคะ สองร้อยห้าสิบหก คูณ สี่ อุ้ย เดี๋ยวนะคะ พอดีว่าครูกดในนี้ อ่ะ มันได้ หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะคะ สองร้อยห้าสิบหก คูณ สี่ ได้ หนึ่งพันยี่สิบสี่ ลบด้วย ยี่สิบสี่ กำลังสอง อ่ะ ยี่สิบสี่ กำลังสอง นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เออ มันเป็นอะไรอะ ใช้คิดเลขมั่งไม่ได้เลยนะคะ มันรวน คือโทรศัพท์ก็มีแหละ แต่ไม่เอา อ่ะ โอเค ห้าร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ อ่ะ ยี่สิบสี่ กำลังสอง ได้ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ แล้วหารด้วย สี่ อ่ะ ลบกันออกมาเลย ครูก็จะเอา หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะคะ ไปลบด้วย ห้าร้อยเจ็ดสิบหก นะ มันก็จะเหลือ เอ่อ บวกนะคะ บวก สี่ร้อยสี่สิบแปด นะนักเรียน แล้วหารด้วย สี่ นะคะ เราก็ไปหารตัดทอนได้เลยนะคะ เนี่ย สี่หนึ่งสี่ อ่ะ บรรทัดสุดอีกเนาะ ครูขออนุญาตเอามาเขียนตรงนี้แล้วกันนักเรียน อ่ะ มันจะได้ สี่ร้อยสี่สิบแปด นะคะ ส่วนด้วย สี่ นะคะ ก็จะเห็นว่าตัดทอนได้ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด นะคะ เพราะฉะนั้นค่า k ค่า k ของครูนะคะ ก็จะออกมา หนึ่งร้อยสิบสอง นะคะ นี่ แววๆนะคะ ก็หันกลับมาดู เพราะฉะนั้น เอช เค ข้อนี้ก็จะได้ ลบสิบสองกับ หนึ่งร้อยสิบสอง อันนี้ก็คือวิธีการใช้สูตรนะคะ ก็คืออยากให้นักเรียนได้ไปทั้งสองแบบนะคะ อ่ะ